กูเดือนมาตั้งแต่แรกแล้ว ไอ้นี่มันเดือนเลยเวนเนี่ย เดือนนี้กูฟาโกเลมแต่ตั้งมาเช้าแล้ว แต่เราตั้งมาเช้าแล้วเราอยู่ที่เกมใหม่ครับแต่ตก เราโอ้ยโกเลมเยอะ อุ้ยตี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  โกเลมที่ฉันฝ่าบ้านไว้ตัดท้องเลย อยู่ข้างบน ไหนไปไหนแล้ววะ สัตว์ประหลาดที่โกเลม ไหนแล้ว ยาย มันเห็น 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 มันเห็นเราตั้งแต่แรกแล้ว โอ้โหยฉันเพิ่งจะมาฟังโกเลมที่หายแล้ว ที่หายแล้วกูจะมาฟังโกเลมมาตั้งแต่เช้าแล้ว โกเลมยังมาอีกวะ โอ้ย เพื่อนจะมีเยอะไหม หนึ่งสองสามสี่เพื่อนมีแต่สี่เรา เพื่อนมีแต่ สี่คนน่ะ นี่เอ้ายาอะไรวะยาสะกด เอาไว้เก็บอ่ะ อ๋อตอน ตอนฆ่าซอมบี้ตอนฆ่าซอมบี้ฉันไม่เอาหรอกฉันมีเลือดในเหี้ยเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเว้ยไม่เอาแล้ว ไปยัง อะไร เจ้าเจ้า What the fuck นี่ เอาไปเอาไปสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดตายอ่ะ เย้สัตว์ประหลาดตายแล้ว ฉันเบื่อชิบหาย โอ้โห ฉัน โตแล้วฉันไม่เล่นกับนาย ไม่ทำไมมันเป็นแบบนั้น ขับก็เหมือนนะที่ไอ้ ไปแล้ว ไม่เอาคุย คุย มันติดอะไรของมัน ไม่รู้ของมัน เดินเดินเดิน กูชอบ กูชอบมันนี่ว่ะ ถ่ายไปแล้วนี่ กด แอป TikTok
แต่ฉันรู้
ชิคเก็ตกัน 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 มาชิคเก็ต เดือตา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  วันวัน